แต่ว่าวิ่งเหม็นน้ำนี่
ขณะนี้นะคะ เรามาลงพื้นที่ที่โรงเรียนซัมซุงพิทยาคม
ค่ะ
มากับ teacher ช่องใบประจำนะคะ teacher โบกมือหน่อยค่ะ ทุกคนจะได้รู้
อาจารย์โบกสิมันนี่
อ่าวีรพัฒน์วีรพัฒน์
โบกมือ bye bye หน่อยค่ะ
รัตนาวดี
บอสบอส โบกมือ bye bye หน่อยค่ะ
ที่เห็นอยู่ตรงนั้นคือเขากำลัง ปลูกต้นข้าวนะคะ เขากำลังปลูกต้นข้าวเป็น
ดมดมท่านนะดมดมมันนี่ดม
ความคิดของอาจารย์ทองใบนะคะ ที่จะปลูกกล้าใส่ลงไปในน้ำนะคะ ใส่ไปในแพซึ่ง แพ แพลำนี้มีอายุนานถึงหนึ่งร้อยปีนะคะ กว่าที่เราจะทำเสร็จนะคะ ก็หนึ่งร้อยปีพอดี